สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของรำวงมาตรฐานนะคะรำวงมาตรฐานนะ มีวิวัฒนาการมาจากรำโทนนะคะเป็นการรำและร้องของชาวบ้านนะคะจะมีผู้รำทั้งชายและหญิงเลยรำกันเป็นคู่ๆนะคะเมื่อก่อนเนี้ยก็จะรำกันที่ ครกตำข้าวนะคะที่วางไว้อย่างเงี้ยนะไม่ก็รำกันเป็นวงกลมนะคะแล้วก็มีโทนนะคะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ลักษณะการรำนะคะก็เป็นไปตามความถนัดนะคะไม่มีแบบแผนกำหนดไว้นะคะเป็นท่ารำที่ร้องง่ายๆมุ่งเน้นความสนุกสนานรื่นเริงนะคะเช่นเพลงช่อมาลียวนย่าเหลนะคะ เพลงหล่อจริงหน้าดาราตามองตานะคะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าลำโทนนะคะต่อมานะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐบาลก็ตระหนักถึงความสำคัญนะคะของการละเล่นพื้นเมืองการละเล่นรื่นเริงประจำชาตินะคะ ให้เห็นว่าเนี่ยคนไทยนิยมเล่นลำโทนกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะถ้าจะปรับปรุงลำโทนมาให้เป็นระเบียบแบบแผนนะคะตามกรมศิลปากรนะคะก็มีการให้แต่งเนื้อร้องทำนองเพลงขึ้นมาใหม่นะคะโดยทำขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสิบเพลงนะคะและมีกรมศิลปากรแต่งเนื้อร้องจำนวนสี่เพลงนะคะได้แก่เพลงงามแสงเดือนเพลงชาวไทยเพลงรำซิมารำเพลงคืนเดือนหงาย ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะแต่งเนื้อร้องเพิ่มอีกหกเพลงนะคะคือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงดอกไม้ของชาติเพลงดวงจันทร์ฝันขวัญฟ้านะคะแล้วก็หญิงไทยใจงามและเพลงบูชานักรบเพลงยอดชายใจหาญนะคะทำนองเพลงทั้งหมดสิบเพลงจะเป็นในส่วนของกรมศิลปากรและกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้แต่งค่ะ อ่ะอันนี้คือแม่สุวรรณีชลานุเคราะห์นะคะท่านก็ได้ทำท่ารำเพลงรำวงมาตรฐานไว้นะคะโดยมีคุณครูละมุนยมคุปนะคะครูมัลลีคงประพัฒน์ ครูสุภลักษณ์ภัทรนาวิกนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนนาฏศิลป์ไทยที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะกรมศิลปากรนะคะ ก็เป็นผู้รำไว้นะคะทั้งสิบเพลงนะคะ นี่ การแสดงรำวงมาตรฐานนะคะมีครั้งแรกนะคะ เลย แต่รูปภาพไม่มาเนาะไม่เป็นไรค่ะนักเรียนเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราหาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเว็บไซต์นี้ที่ครูนำมาสอนนะคะคือเป็นเว็บไซต์ของ กรมสังคีตนะคะ รูปแบบและการแสดงนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสองขั้น สามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทำความเคารพกันด้วยการไหว้นะคะ ไหว้อย่างไทยเลยงามอย่างไทยเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะรำแปรแถวเป็นวงกลมตามทำนองเพลง นะ ตามบทร้องทั้งสิบเพลงนะคะ เมื่อรำจบแล้วนะคะ ให้ ผู้แสดงรำเข้าเวทีทีละคู่ตามทำนองเพลงจนจบนะคะ ดนตรีและเพลงที่ใช้ในการประกอบการแสดงจะใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมนะคะ เสียงจะนุ่มนะคะ เพราะนะ เครื่องแต่งกายนะ มีทั้งหมดสี่แบบ แบบชาวบ้าน แบบรัชกาลที่ห้า แบบสากลนิยม และแบบราตรีสโมสรนะคะ อันนี้จะเป็นบทร้องละ เดี๋ยวเรารวบรวมเครื่องแต่งกายนะคะ เดี๋ยวครูรวบรวมเครื่องแต่งกายเพิ่มเติมให้นะคะ วันนี้ฟังคลิปบรรยายเผื่อใครนะคะ ที่เปิดเป็นคลิปเสียงได้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดฟังได้ตลอดนะคะ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ